มาชมผักบุ้งกันครับ บุ้งยอดงามๆครับ มีทั่วไป นี่อยู่ชายฝั่งนะครับ เป็นบ่อน้ำเราก็จะมีผักบุ้งหนามากครับ ยอดที่สวยครับ เราจะเด็ดไปแกง นี่ครับ ยอดอวบๆเด็ดไปแกงได้เยอะครับ มีวิตามินซีบำรุงร่างกาย กินผักบุ้งย่อยง่าย ยอดเลื้อยเยอะแยะครับ เก็บหลายเก็บทุกวันก็ไม่หมด เพราะยิ่งเด็ดเขาก็จะยิ่งแตกมา สังเกตครับ จะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ ผักบุ้งที่นี่ยอดจะงามเพราะว่าเป็นบ่อปลาธรรมชาติ ที่ว่ามีปลาปลานิลเราก็จะให้ลำเขาบ้างครับ ถ้าเราหาได้ และแหนแต่ที่เขากินผักบุ้งก็พอแล้วครับ บุ้งเยอะแยะ อันนี้ไม่ได้เก็บไปขายนะครับ เก็บไปกินได้ทุกๆวัน เพราะว่าขี้เกียจเก็บขาย ก็ปลูกไว้ครับชายชายฝั่ง ถ้าเรามีคูน้ำปลูกไว้ครับผักบุ้งยอดงามๆสวยๆเขาจะอวบมาก ยอดจะอวบ กินอร่อยครับ จิ้มน้ำพริกก็ได้ แกงส้มก็ดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ มาชมผักบุ้งงามๆกัน